อ๋อ วันนี้พามาอยู่กับทีมงาน พี่เอครับ เปิดคันแรกก็เสียเอ็ก ถอดพายออกนะฮะ วิ่งข้างคันครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ช่องทีเด็ดเมืองไทย Channel นะครับผม วันนี้มาลุยปั่นนาปั่น หมักฟางสดๆเลยพี่น้อง วันนี้มา4คันครับ มี L5018 SP แล้วก็มีน้องเล็ก1คันฮะ คันนี้เป็นรถเสียเอ็กครับผม เดี๋ยวมาก็เป็นรถเสียเตาฮะ คันนี้เสียเตาครับ L4018 อันนี้เป็นรถ พี่อะไรนะลืมชื่อ ช่างเอก อันนี้เป็นรถพี่เอครับ หรือว่าสายทำมาหากินครับผม ปั่นโล3ครับ ปั่นโล3ใช้รอบ PTO 540นะครับ540อู้ตึงเหมือนกันนะครับ โล3ครับพี่น้องรอบเครื่องนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ ไม่ต่ำกว่า 2,500 รอบ ตึงๆกันเลย ท่อช่างมวลทั้งหมดเลยนะครับผม มีรถพี่เอคันเดียวฮะใส่เทอร์โบ รถเสียเตาครับ อู้ควันตุยๆเลย คันนี้จูนปั๊มนะฮะ จูนปั๊มนิดหน่อย L5018 SP เสียเตาครับ ใส่ใบพาย อันนี้เป็นรถช่างเอกฮะ L40 แต่นี่เป็นใช้โรตารี่ตาช้างนะครับ สายทำมาหากินหรือว่าพี่เอฮะ L5018 SP คันนี้ใส่โรตารี่ของ CMT ครับ ใส่เทอร์โบของช่างพงฮะ ปั่นโล3ลงสุดแล้วอ่ะ อู้ลงสุดแล้วปั่นสบายรถเลยฮะ เอาลงสุดแล้วอ่ะ
ที่สุดแล้วเนี่ย
เอาลงยิ่งกว่านี้ไม่ได้เหรอ ผ่าน CMT เอ้ยโรตารี่ CMT ครับ ต้องเอาใส่รูบน ต้องเอาใส่รูบน
รูบนอ่ะ ก็รูบนอ่ะ
มันไม่รู้ล่างดิ
เอาก็ใส่รูล่างอะไรคิด
ไม่อยากเอาลงอีกนะ ไม่ถ้าอยากให้มันลงอีกนะ
เอาสงสารให้รถมันไปมั่งเถอะ
ใช้รอบเท่าไหร่พี่เอ
2,000
2,000เหรอ
เอา3
โล3ใช่ไหม อันนี้เป็นรถ PX ฮะ ดูรอยกับ CMT กระดาช้างครับ อู้ช่างเอกนี่ไปลั่นๆเลยนะ สี่สหายครับ แม่จานเอกนี่ถอดพายออกเลยอะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าฮะคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ